วันนี้นะคะมาติดตามผลงานอีกหนึ่งผลงานที่ประทับใจโสมแดงอะมิโนนะคะ เป็นเจ้าของศูนย์นายายอามค่ะ ใช้โสมแดงกับอะไร ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
กัญญพัฒน์นะคะ สมแดงใช้กะมังคุดนะคะ นี่ค่ะ มังคุดใช้กับสมแดงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ใช้โสมแดงอะมิโนกับมังคุด
ใช้สมแดงกับอะมิโนดีมากค่ะ ใบใหญ่ใบหนา ลูกสวยผิวสวยค่ะ ผิวมันเลยเห็นไหมนี่เห็นไหม ผิวมัน
โอ้ลูกสวยมาก
ลูกสวยมากค่ะ
แล้วใบทำไมโอ้โหใบใหญ่อย่างเงี้ย
ใบใหญ่ด้วย ลูกลูกมันผิวมันค่ะ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ ผิวสวยไหม นี่
ตรง
สุดยอด
คือนี่คือสมแดงกับอะมิโนค่ะ
อื
โอ
ม
ไม่ได้ใช้เคมีนะคะใช้
้
ไม่ได้ใช้เคมี
แต่สมแดงกับ
ชุดนี้
อะมิโนค่ะ
ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ชุดนี้ค่ะ
กี่ไร่คะ ตรงเนี้ย
เจ็ดไร่ค่ะเจ็ดไร่ที่ใช้มีมังคุดทุเรียนลองกองค่ะ
ปลูกอะไรบ้าง โอ้โห
ใช้ดีมาก
ค่ะ
ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตค่ะ
ค่ะแล้ว
เพราะว่าได้สุขภาพกับเราด้วยตัวเราด้วย เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ
อืม แล้วฉีดตั้งแต่ตอนไหนบ้าง
ตั้งแต่เริ่มบำรุงจนเก็บเกี่ยว เก็บขายเก็บค่ะ
ตั้งแต่ตอนเล็กพืชเล็ก
ค่ะ
จนเก็บถึงเก็บเกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จนเก็บเกี่ยวค่ะ
แล้วพูดง่ายๆเนี่ย พอลูกมันออกมาอย่างเงี้ย ผิวมันสวยไหม
ผิวสวยผิวมันค่ะ
แล้วรสชาติล่ะคะ
รสชาติอร่อย
อร่อย
ค่ะ
แล้วปีที่แล้วอะค่ะ ได้ผลผลิตเยอะไหม
ปีที่แล้วปีที่แล้วโอ้ลูกสวยมาก จนเขาถามว่าใช้อะไรมา
สวยมาก โอ
ทำไมลูกสวยผิวมัน
้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ลูกใหญ่ด้วยนะลูกสวย
อืม
แล้วก็ไม่เป็นแก้วเลยนะ ถ้าโดนฝนก็ไม่เป็นแก้ว กินแล้วเนื้อจะหวาน
โอ้โฮ
ค่ะ
ค่ะ เนาะก็นะคะ ฝากนะคะ คุณกัญญาพัฒน์นะคะ ถ้าท่านใดได้ดูคลิปนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรเนาะ
ค่ะ
กำลังดูคลิปคุณกัญญาพัฒน์
ค่ะ
เจ้าของศูนย์นายายอามอยู่ ฝากความประทับใจนะคะที่กำลังลังเล
ค่ะ ค่ะ
ยังตัดสินใจการใช้สมแดงอะมิโนไม่ได้ฝากคุณกัญญาพัฒน์นะคะอ่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจที่มังคุดมีปัญหาไม่ออกดอกหรือว่าออกยังไม่สุดค่ะ ใช้สมแดงเราได้ค่ะ ติดต่อที่กัญญพัฒน์นะคะ ร้านกัญญพัฒน์นายอามค่ะ ศูนย์นายอามได้เลยค่ะ
เบอร์โทร
ใช้กับมังคุดเบอร์โทร 0 9 8 7 9 3 9 8 8 9 ค่ะ กัญญพัฒน์นะคะ ติดต่อได้ค่ะ
ค่ะพอลีน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆ
ค่ะ
ที่ทำได้เลย
ที่ทำได้เลย
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
โอ
โอ้
้
เย่
เย้